ขอแสดงความยินดีให้กับทัพนักกีฬาไทยทุกท่านในการแข่งขัน กรีฑาผู้สูงอายุชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง ณ เมืองคลาร์กประเทศฟิลิปปินส์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ทำผลงานกันดีเกินคาด จากที่ตั้งเป้าไว้ ยี่สิบ เหรียญทอง ก็สามารถคว้ามาได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า เหรียญทอง ยี่สิบเอ็ด เหรียญเงิน และ สิบห้า เหรียญทองแดง จบที่อันดับ ห้า ของเอเชีย และหนึ่งในนักกีฬาไทยที่คว้าเหรียญทองมาครองได้มากที่สุด คือคุณตาสว่าง จันทร์พราหมณ์ วัย หนึ่งร้อยสี่ ปีที่กวาดมาได้ถึง สี่ เหรียญทองจากการแข่งขันทุ่มน้ำหนัก ขว้างจักร วิ่งร้อยเมตรรุ่นอายุ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่ ปี และพุ่งแหลน ถ้าใครได้ติดตามวงการกีฬาในบ้านเราก็คงจะคุ้นกับชื่อของคุณตาท่านนี้มาบ้าง เพราะนักกีฬาสูงวัยคนเก่งเดินสายแข่งกรีฑาทุ่มน้ำหนัก และพุ่งแหลน ในการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติมาแล้วหลายครั้ง ส่วนสนามระดับนานาชาติก็ไม่พลาด ไปเยือนมาแล้วทั้งการแข่งขันที่จีน มาเลเซีย และสิงคโปร์ เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงในทุกสนาม ยกเว้นประเทศฟินแลนด์ที่คุณตาไม่ได้ไป เพราะวีซ่าไม่ผ่าน และไม่มีบริษัทประกันชีวิตไหนรับทำประกันให้กับคนที่มีอายุเกินร้อยปี แต่ก่อนที่คุณตาจะมาเป็นเจ้าลมกรดในวัยร้อยบวกแบบทุกวันนี้ ต้องบอกก่อนว่าท่านไม่ได้เป็นนักกีฬามาตั้งแต่ตอนสมัยหนุ่มๆแต่อย่างใด เรามาทำความรู้จักคุณตาให้มากยิ่งขึ้นไปพร้อมๆกันเลย คุณตาสว่างเกิดปี สองสี่หกสอง ราวๆปลายรัชกาลที่ห้า พื้นเพเป็นชาวจังหวัดระยอง รับราชการครูมาตลอดชีวิต พอเกษียณจนอายุได้ แปดสิบ ปี เพื่อนๆหลายคนเริ่มป่วยติดเตียง คุณตารู้สึกไม่อยากจะเป็นแบบนั้น เลยเริ่มหันมาออกกำลังกายด้วยการเดินและวิ่ง จนมีโอกาสเข้าแข่งขันและคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งรายการชิงแชมป์เอเชีย จนสามารถคว้าเหรียญมาได้มากมาย ส่วนเคล็ดลับความแข็งแรงในวันที่อายุอานามเลยหลักร้อยมาแล้ว เจ้าตัวบอกว่าต้องทำตัวให้อารมณ์ดี พยายามไม่เครียด ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ ส่วนอาหารการกินคุณตาจะเน้นไปที่ผักปลาและไข่ โดยเฉพาะเมนูไทยๆสมุนไพรเพียบ น้ำพริก ผักแกงส้ม แกงเลียงคือของโปรดของคุณตา ที่สำคัญคือเลี่ยงของทอดของมัน ส่วนเรื่องอากาศบริสุทธิ์ ที่บ้านคุณตามีต้นไม้มากมายทำให้ร่างกายได้สูดโอโซนเต็มปอดทุกวัน ที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือคุณตาจะไม่ดื่มเครื่องแอลกอฮอล์และไม่สูบบุหรี่ แต่เลือกออกกำลังกายด้วยการเดินและวิ่งในช่วงเช้าประมาณ สองถึงสาม กิโลทุกวัน ทำให้วันนี้สุขภาพของคุณตาห้าแผ่นดินแข็งแรงสมบูรณ์เกือบทุกอย่าง แต่ด้วยอายุที่ป่าเข้าไปถึง หนึ่งร้อยสี่ ปีแล้ว แน่นอนว่าย่อมมีปัญหาสุขภาพบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ตอนนี้คุณตาเริ่มมีอาการลืมง่าย มีปัญหาเรื่องการมองเห็นจนต้องหยอดตา และเรื่องของหูที่ต้องพูดด้วยเสียงดังๆ ถึงจะได้ยิน นอกจากนี้คุณตายังเคยได้รับพระราชทานรองเท้าผ้าใบสองคู่จากรัชกาลที่สิบ สลักเลข สองห้าหกสาม ตามพศที่รับพระราชทานด้วย ซึ่งคุณตาสว่างก็นำรองเท้านี้เอาไว้ใส่ลำลองหนึ่งคู่ ใส่แข่งขันอีกหนึ่งคู่ ส่วนอนาคตเรื่องการแข่งขัน คุณตาคนเก่งบอกว่าจะขอแข่งขันต่อไปจนกว่าร่างกายจะไม่ไหว
การออกกำลังกายกำลังกายเนี่ยก็ดีครับทำให้ร่างกายแข็งแรง ก็ควรจะได้มาออกกำลังกาย